ชนปเดสุ
อริเกสมนุเสสุปันโน
อริเกสุมนุเสสุปันโน
ขันติโยชาติโคตโมโคตเต อุชุ
ธัมมังอภิปูชยามะสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาทิยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาทิยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สี นัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเชนะสุทิเตโหตุสัพพทา มหาคุญโกนาโถ อัฏฐายสัพพปานินัง โอเรตวามรณีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวะเชนะมโหตุสัพพุปัทถวา สัพพะธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเต
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามผมนะครับอิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้หลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
บัดนี้พระสงฆ์ท่านก็ได้อนุโมทนา
ณ บัดนี้ อาตมาภาพ ก็จะได้ แสดงพระสัทธรรมเทศนา เนื่องในวันวิสาขบูชา เพื่อเป็นแนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัติ นำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระชินวร สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งวันนี้ตามที่เราท่านทั้งหลายได้รับทราบกันแล้วว่า เป็นวันที่มีความสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ก็คือวันวิสาขบูชานั่นเอง ซึ่งวันวิสาขบูชานั้นปกติธรรมดาแล้วเราก็จะจัดวันจริง ซึ่ง วันจริงนั้นก็คือวันที่สิบเจ็ดก็คือวันอังคารที่สิบเจ็ด นะแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้น เราก็ต้องอาศัยบูชาในวันเพ็ญเดือนหก หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเวสา นะ อันนี้ก็คือ ความหมายนะความหมายและก็ความสำคัญ แล้วที่บอกว่าเป็นวันที่ สำคัญมากกว่านั้นก็คือเป็นวันประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพาน นะวันวันเกิดของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นวันคล้ายวันวันวันนี้เองก็คือวัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก นะพระพุทธองค์ก็คือพูดถึงอันดับแรกก็คือวันประสูติ
อิโตทินังเปตานังปะกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
ชนะปเดสุ
อริยเกสมนุเสสุปันโน
อริเกสุมนุเสสุปปันโน
ขันติโยชาติโคตโปโคตเต อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ย ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก ตังเวทิตาโพวิญโยหิติสวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม สันติติโก อาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สาวก โก สิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สัพพะธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสทีภวันตุเต